กลับบ้านก่อนแล้ว
อ้าวเฮ้ย
ไอ้กูไม่ยอมบอกขับด้วย
กูมองหน้ากลัว
ชวนฉันไปไหน นี่
สวยแท้ งามแท้
แม่พวกมึงเนี่ยแย่งกันล้างชมกูอยู่นั่นแหละ
ใคร
มึงอ่ะ ชมกู
ฝนตกไม่ได้พวกนี้ชอบออก
ฟัง กูฟัง
กูคุยกับหัวไหล่กู
นี่คุณ คุณเป็นใครกันคะฉันไม่เคยเห็นหน้าค่าตาคุณมาก่อนเลยอ๋อแสดงว่าคุณไม่ใช่คนแถวย่านบ้านนี้ใช่ไหมถ้าเป็นคนแถวย่านบ้านนี้คุณไม่คว้ามีดคว้าไม้ไล่ฆ่าพี่สิงห์ไพรมาแบบนี้หรอกฉันจะบอกอะไรให้นะพี่สิงห์ไพรเป็นพี่ชายฉันเป็นพี่ชายที่ฉันรักมากที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นยุงไม่ให้ไต่แรงที่ตอมถ้าคุณจะฆ่าพี่ชายฉันห้ามตบฉันมา
เอ๊ะ
ทำไม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่แบ่ง
ยุ่งอะไร
จุ๊บอะไรอะไร กูหายใจอ่ะ
อย่ามายุ่งนะ
ก็มาไข่ ไอ้ไหนวะเนี่ย เอาเสียงไม่ทันก็ตบกู
นี่มันอะไรทำไมไม่ด่ามันต่อเนี่ยฮะมันฆ่าพี่เรามันล้อเลียนอ่ะงั้นหลงมาพี่จัดการเอง
จัดการเลยไม่อย่าไปกลัว
ตายตายตายแล้วคุณมันได้ยังไงนะคะคุณต้องมาฆ่าพี่ชายฉันคุณทำแบบนี้ได้ไงจิตใจคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงฆ่าเลยพี่ชายฉันแท้ๆคุณทำแบบนี้คุณใช้หัวสมองไม่คิดนะ
กลัวสิ
กลัวค่ะ
พวกแกปลอม
ไอ้นี่มึงไปฆ่าพ่อข้าไหม ตบเอาตบเอา พ่อแบงค์พ่อ แบงค์พ่อ
หยุด
แบงค์พ่อ
หยุด
ไปเขาไม่ได้มองในคิ้วกูเครื่อง งานเข้า
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณ
นี่คุณเป็นใคร
นี่ค่อยๆคุยกันก่อน เจอหน้ากัน
ปวดหัวครอบครัวนี้
ก็พูดที่คนเดียวเลยนะ ผมจะแนะนำตัวให้คุณได้รู้จัก ว่าผมเป็นใคร ผมเอง ให้นามว่ามินทราเป็นสายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์แห่งแผ่นดินภายใต้
มินทา เออเออ
เอาไปพลาดคุยกันซะแล้ว ไม่พลาด
ตายดูตุ๊กแกลง
เขาแนะนำตัวเขาคือราชบุตรมินทรา ฮะ
ดีดีมีเสียงกรี๊ดกร๊าด
กูเหมือนล่ามอ่ะ เหมือนล่ามมากูอ่ะ
เออมินทาถ้าอย่างนั้นฉันลาแล้วจ้ะ
นี่เดี๋ยวก่อน
โอ๊ยตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิคุณ คุณจะรีบไปไหนพอได้ยินชื่อรามินทรา ก็แสดงอาการกลัวออกมาแบบนี้แสดงว่า คุณต้องรู้จักผมมาก่อนใช่หรือเปล่า
คือว่าฉันไม่รู้จักหรอกจ้ะ แต่ว่า
จะบอกว่าไม่รู้จักได้ยังไงถ้าหากว่าคุณไม่รู้จักแล้วคุณจะกลัวแบบนี้ได้ยังไงกันไปได้ยินอะไรมาหรือเปล่าฮะแม่คุณ
คือว่า ฉันได้ยินคนในตลาดเขาพูดกัน ว่าราชบุตรมินทา มีนิสัยใจคอที่ดุร้ายและใครจะกล้าคุยด้วยนะจ๊ะ
ไปได้ยินคนเขาพูดว่าเรามินทราเป็นคนดุอย่างนั้นเหรอ
ใช่จ้ะ
นี่คำพูดของคนอื่นเนี่ยอย่าไปฟังอย่าเก็บมาใส่ใจเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เธอก็ได้สัมผัสกับเรามินทราแล้ว เธอก็น่าจะรู้ว่าเรามินทราเป็นคนยังไง นิสัยแบบไหน คำพูดที่ได้ยินมา
ไม่หนาวเหรอ ร้อน
มันไม่มีประโยชน์หรอก
หนาว
เออคือ
จริงหรือเปล่า
เราเพิ่งคบกันแค่ครั้งแรก จะรู้จักนิสัยใจคอกันได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ไม่ต้องกลัวนะ เรามินทราเนี่ย ใจดีจะตายไป
รถไฟมา
ทำไมเรา
อ่ะชอบเขา
ว่าไงอ่ะ
ชอบเขาก็จีบเขาสิ
จะตายไหม
รู้สึกชอบเลยแต่ว่า แล้วจะบอกเขาไปยังไงดีเล่า
โอ้จีบคนไม่เป็นเอางี้นะ
จีบไม่เป็นเลยสิ
เดี๋ยวก็พงท่านคอยพูดตามกระหม่อมท่าน เดี๋ยวสอนจีบไปคอยอยู่ข้างหลังพูดตามนะ พูดตามจะรู้ สวัสดีจ้ามาลัย
คุณชื่ออะไรครับ
ฉันชื่อมาลัยค่ะ
อ๋อรู้ด้วย
ยังไม่รู้จัก
ยังเลย ชื่อมาลัยเหรอครับ
ใช่จ้ะ
ชื่อเพราะ
ชื่อเพราะจังเลย อ้าวงงเลยช็อตคอมพัง อะไรจ๊ะ
มาลัยจ๋า
มาลัยมีแฟนหรือยังจ๊ะ
มาลัยมีแฟนหรือยังจ๊ะ
อ๋อยังไม่มีหรอกจ้ะ
ดีเลย
ดีเลย
อยากจะชวนมาลัยไปทานข้าว
อยากจะชวนมาลัยไปทานข้าว
อยากจะชวนไปทานข้าว
ไปกับเราไม่ต้องกลัวอด
ไปกับเราไม่ต้องกลัวอด
เช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดฟักผัด เช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผัดฟัดเย็นฟาดฟัดผัด
ถ้าหนูควัก
จะไม่ผัดทำไมลูก
คอนแทคเลนส์ทิ้งจะเป็นไรปะ
ค่ะ
พักผัด
ที่ดัมมี่
เคืองตา
ฟัดผัด
ฟักคอน
พักผัดผัด
เลี้ยงไปกิน
ฟักทิ้งละ
ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
ไม่ต้องล้างจานด้วย
เดี๋ยวเราล้างให้
เดี๋ยวเราล้างให้
ใจดีจัง
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวค่ำค่ำ
จะไปช้ำช้ำทำไมลูก
ชามขาว
เปลี่ยนใหม่
ค่ำค่ำ
ไปทานอาหารทะเล
ไปไปทานอาหารทะเลครับ
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง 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 ไม่ถูกรู้ทำไมเนี่ยกินถูกไหมเนี่ย
หมูหมึกกุ้ง หมูหมึกตุ๋นนึ่ง
กินกะเพราเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปหาอา
จ้า
เดี๋ยวจะพาไปหาอา
ไปหาเออ
อาเราใจดีนะ
อาเราใจดีนะ
จริงเหรอจ๊ะ
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย อาหลีเฮียอาเฮียหลี
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย อาหลีเฮียอาเฮียหลี
แง่ พอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ได้เปล่า
นะ
อาเฮียหลี
อาเลีย
แหม หันมาเรียนดิผมหู ไม่เอา บ้านอาเราปลูกแตง
ยังไงจ๊ะ
อ่าบ้านบ้านอาเนี่ย ปลูกปลูกแตงด้วย
แตงดีจากสุพรรณนะ
ปลูกแตงด้วย
แตงดีจากสุพรรณนะ
โอ้โห
แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋ แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋ แจ๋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 
แต่ยังนะ
แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋ แจ๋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 
เก็บทุกคำ
เออ
อ่ะมีอะไรก็พูดไป
อ่า
มีอะไรก็พูดไป
มีอะไรก็พูดไป
อะไรนะจ๊ะ
เราอะ
เราอะ
ใคร
เรานั่นแน่
เรานั่นแหละ
พูดไม่รู้เรื่องไง
เออคือว่า
พูดไม่รู้เรื่องไง
จะไปเตะเลยนี่
เดี๋ยวมาเตะซะเนี่ย
ที่ไหนเล่า
ให้เราก็ไปเตะเขาได้ไง
ที่ไหนบอกฝ่าบาทมีอะไรก็พูดไปหมดแล้ว หมดตั้งแต่ไอเฮียหลีเนี่ย อะไรของมึง ตัวตลก
นี่
แต่งหน้าไม่เปลืองเครื่องสำอางเลยเนาะ แก้มแดงเชียว
มัวแต่งหน้ารู้ไป
เดี๋ยวก่อนนะ
ผมจะทำอะไรผิดเนี่ยจะมาเตะผมฉัน
อ๋อพอดีว่าเขาใจผิดนะมาลายอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะเราจะไปทำแบบนั้นได้ยังไง
ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เออ
มีอะไรจะบอก เรามินทราเนี่ยตั้งแต่เกิดมาสิ่งแรกที่เรารู้ นั่นก็คือ การซ้อมเพลงดาบเพลงทวนและก็การออกสู่ศึกสงคราม เราไม่เคยรู้จักความรักมาก่อนจนมาถึงวันนี้ครั้งแรกที่เรามินทรา ได้พบหน้าของมาลัย อยู่ดีๆนะ เรามินทราก็รู้สึกชอบ และก็ถูกชะตามาลัยมากเลย เราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าความรักหรือเปล่าแต่ว่าเราไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน มาลัยจะรังเกียจหรือเปล่าถ้าหากว่าเรามินทรา ขอพูดตรงๆเลยว่าเรามินทรา อยากจะขอมาลัยเป็นแฟน
อ๋อ
มันมันจะเป็นไปได้หรือเปล่ามาลัย
พระองค์ท่านเพคะ เราสองคนไม่เคยรู้จักกัน พบกันเพียงครั้งแรก ถ้าพระองค์ท่าน รักหม่อมฉันจริงๆก็ต้องไปสู่ขอหม่อมฉันกับแม่หม่อมฉันสิเพคะ
จะให้ไปสู่ขอ
กล้าหรือเปล่า
ได้สิมาลัยทำไมเราจะทำไม่ได้เราแต่ว่ามาลัยจะให้เรามินทรา ไปสู่ขอมาลัย ที่ไหนล่ะ
ที่บ้านของมาลัยแต่ว่าที่สำคัญมาลัยขอแค่อย่างเดียว ขอแค่พระองค์ท่านไปเพียงตัวคนเดียวมีดเล่มขนอันก็ห้ามนำติดตัวไปนะเพคะเพื่อความบริสุทธิ์ใจทำได้หรือเปล่า
ได้สิมาลัยก็ในเมื่อทุกคนเข้าใจว่าเรามินทราเป็นคนที่อยู่แบบนั้นเราก็จะขอพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของเรา ว่าเราเนี่ยจะปลอมตัวเป็น